เจ้ ก้อนเล็กเห็นบ่
บ่ได้ มาส่งเฮาเฮาเลย เออ ยังว่าอันเว้ากับมัน ล่ะตัวมาหมาหอดเซาเห่าเดี๋ยวนี้ <laughs> มันชินตัวแล้วมันบ่มามันบ่เห่าเลยเดี๋ยวนี้
เจ้
ธรรมดาคันรถหยังไปมันเห่าไผไปก็เห่าบัดนี้รถน้ำแข็งสองมือมาแต่หนึ่งมันเห็นดูหลายมันก็เลยเสย
อืม
เออ
เอามันไฟดับเลยเหรอ ไฟดับ ไฟมันดับจ้ะ ไฟมันมาบ่เต็มกัน เอาไปมากันไก่โอ้หนีไม่หาเลย
เรียกว่าเป็นน้ำ ความลืมยังบ่ปรานีไผ
สร้างวะ โอ้ยโทษกันเลย
ว่าหันอยู่อยากหัวแห้งลืมหอดซื้อโตแม่อ้อ อีนางนี่มันซื้อว่าจั่งใด
ซื้อว่าหยังวะเตี้ย
จะว่าได้ถามชื่อพุ่นล่ะ
ซื้อว่าหยังวะเตี้ย
เออ เอ้าเป็นหลายอีหลีเนาะคน เป็นหลายแล้ว
เถอะมัน สิเป็นไรเป็นไร
เป็นหลายแล้ว
ขี่รถที่ไปซื้อของเกี้ยไก่ร้านเอาไปไปไป มันสิไปซื้ออีหยังกูก็ขี่รถไกลร้าน
เอ้า เดี๋ยวนี้แม่อ้อ
ไกลร้านเก้าหนาไปไวๆอยู่แหม่
แล้วเบิ่งเดี๋ยวนี้แม่อ้
เอ้ามันเป็นบ้าแห้งปานนี้ที่คนแหม่
อย่าแหม ว่าตั้งแต่สิขึ้นว่าตั้งแต่สิข้ามทางรถไฟ
ว้าย
หลงโลดเดะกูสิมาหยังน้อ
ประสาทอันคนเฒ่าเนาะ
ตรงตรงนั้นเดะกูสิไปหยังน้อกูสิมาหยังน้อ
อืม
จั่งสิไปถูกหม้องแหมข้ามทางรถไฟไปแล้วเจ้าเจ้าสิไปเส้นตรงรึเส้นเลี้ยวแหมเอ้ากูสิไปหยังน้อไสน้อนี่ว่า
สมองบ่ทำงาน อืม
ว่าหั้นลืมชื่อตัวโต เป็นแรงอีหลีเดะเดี๋ยวนี้
อยากว่าอะไรอีกไก่
เว้ากันหัว
ขี่รถ ไกลร้านพักไว้พักไว้ไป
เจ้าสิไปซื้อหยังติ
กูคือมาไกลร้านเก้าหน้ากูสิไปซื้ออีหยังเนาะเฮียเลยว่าเอาอะไรพะนาว่าเดี๋ยวคิดก่อนเฮียคิดบ่ทันได้ออกจังสิไปซื้ออีหยัง โอ้ยมันเฒ่าแล้วมันเป็นจังซี่ตัวเฮียซั่นดอก เป็นซื้อหยังบ่ได้แล้วสมองบ่ทำงานแล้วเดี๋ยวนี้ มันเดี๋ยวไปจิตเวชพุ่นละซั่นดอกหัวแทนกัน คิดหยังก็ซื้อบ่ออกคิดบ่ออก ไป ตั้งลำใหม่จังซี้
สิข้ามถนนคิดโลดเอ้ากูสิไปไสกูสิไปหยังน้อมื้อนี้ บ่รู้ว่าเจ้าของสิไปทางใดแหม
เอ้ยยายพี่บุ้ง อยากหัวเนาะแม่คนเฮาเฒ่ามาสมองมันเริ่มเสื่อมไป
เออสมองเสื่อม เพราะเขาเจ้าเป็นอันอัลไซเมอร์จั่งซี้ตั่วซั้นดอกว่า
อืม แม่นอยู่เด้อ คนเฒ่ามาหลงหน้าหลงหลังเด้
หลงแหม
วง
เนี่ยมีพรีเซนเตอร์ป่ะครับ
บ่เพิ่นเตยย้ายหมดบ่ได้ไปซื้อ
โอ้ยเจ็บหัว
ไปเก็บเงินมาได้หลายบ่
มันก็จะเผาอยู่
เอาคือว่าเขาเพิ่นสิเผามื้อนี้
ไผล่ะ
เมียฝรั่งตาย
ลูกค้าสวัสดีค่ะ
เอ้าผู้ใดก็เป็นฝรั่ง
เอากันน้องเคยไอ้ดา
เหมากาแย่ครับ
ผู้ใดล่ะเฮียนใด
มาเต้
เดี๋ยวเขายังว่าเอาผู้ใดได้มีผัวฝรั่งอีกนอกจากไอ้ฝน
ใบใบแหมใบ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 
ไม่เนี้ยครับ
ใบแหม
ใบใส่ลายยา
เอาผัวฝรั่งใบแหม
บ่จัก
เหมากาเนี้ยครับ
เมียใบผัวใบแหม
เหมากา
บ่จัก
มันด่าจักด่าลั่งตึงบ่เด่น
รู้จักอยู่โอ้
ผมก็รู้จัก
น้องสาวเขานั่นผัวเขาตาย
ติ เอ้า ไอ้ไอ้ใบนั่นมันได้ผัวฝรั่งติ
แม่นจ้ะ
โอ
ผัว้ เขาเกิดอุบัติเหตุจ้า
อืมป๊าด
หลาย
ว่ามันได้อันม่วนอันใบนำกันแต่กี้
เอาก็ใบเด้อฝรั่งก็ใบเด้อ
ใบอยู่นึกว่ามันใบโรงเรียนใบอยู่บ่คนคน คนอันไทยนำกันซั้นดอก
บ่ ใบฝรั่งใบ
โอ้
ฝรั่ง
เพราะว่าเอ้าผู้ใดได้ผัวฝรั่งอีกนอกจากพ่ออีอีนอกจากพ่ออีนางฝนซั้นเดะ นอกจากแม่นางฝนซั้นเดะ กูคือบ่รู้จักว่าไผ นี่ซั้นเดะ เขาบ่ศาสนาคริสต์ติคือมาเฮ็ดศาสนาพุทธ
บ่ ฝรั่งเขา
โอ้คือมันคือสิสนุกยาวเนาะทางหลัง
ยาวจ้ะ
<laughs> อันยาวเฮ็ดจั่งใดก็บ่งามเดะใดก็บ่งามใดก็บ่ไป
มาอยู่
<laughs> บ่อยู่ บ่เป็นทรงให้
บ่บ่ได้ไปไส
อ่าดีมาก
แม่สิไปไส ไปแปดสิบแปดเที่ยวแล้ว ลาเปิดอันเบิ่งเลขให้แม่เนี่ย ลาลา ตามมาเปิดเบิ่งเลขให้แม่ก่อน เปิดโทรทัศน์ให้แม่เร็วฟังเสียงก็เอา ลาเปิดเบิ่งถิ่มไว้แม่ ถ้าถือลอตเตอรี่แล้วเนี่ย
อืม
แม่อัดอัดที่ลูกนั่นนี่แล้ว เออเออมาเจ้าเดียว เอาเน็ตเจ้าของว่าท่านได้เติมอยู่ติคะ เน็ตเจ้าของว่าท่านเติมอยู่ติ เสร็จแล้วค่ะ